สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องช่างโจ๊ก Knife maker นะครับผม
กินเนี่ยจะยกแล้ว
วันนี้เมาครับ no content no comment แล้วก็
No comment บันเทิงครับบันเทิงวันนี้
วันนี้พักผ่อน
พักผ่อนนาชยาครับนาชยาพี่ตั้มเนาะนี่แมวเนาะโอ้โหมีข้าวนะครับ
เดี๋ยวตอนเย็นมี meeting
มี meeting นะช่าง
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้อุ่นเครื่อง ตอนนี้อุ่นเครื่องไว้ก่อนเครื่องไว้ก่อนครับ
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง โอเคดูบรรยากาศ
ไม่เกี่ยว
อ๋อลูกสาวน้องดี คุ้มนะเนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้มดิขึ้นบินอ่ะ
ไปถึง
ครับครับครับ ผมซื้อนัดนะครับ ครับ ผมเป็นช่างมีทุกคนเลยครับผม
อันนี้อันนี้ตัวกินกับแก้ม
โอ้ เดี๋ยว
ไม่เป็น
ไม่ไม่โดนใช่ไหม
ไหนล่ะต้มยำ แค่นี้หว่า
ครับ
ก็เป็นต้มยำละ ส่วนปรุงรสก็อยู่ที่เราปรุงละใช่ไหม
ใช่เกลือเกลือเป็นหลัก เกลือมะนาวนี่มันจะมีข้อตัด มันจะมีข้อตัดของมันอยู่
อืมจะกรึบพอดีนี่
หัวทิ้งนะเราไม่เอา
ฮะ
โอ้ยไก่อ่อนอ่อนจริง
ไม่ได้อ่อนผมตัดตามข้อไก่
บอแมนแต่ดูดูรู้เลยว่าไก่อ่อนอ่อนมากไม่ได้อ่อนธรรมดาอ่อนมากๆเลยไก่สาวๆเลยนี่
ใส่มือ ใช้มือแหก
ดูนะ
สักนิดนึงใช่ไหมเนี่ยหนึ่ง
ไก่ดูดูเนื้อแทบยังไม่น้อยมากเลยไก่ ไก่อ่อนมากไก่อ่อนมากดูเนื้ออ่อน
ครับผู้เยาว์มาเลย
ต้มแบบเดียวก็เปื่อยแล้วเนี่ยอย่างนี้นะไม่ว่าต้มเปื่อยหรอกลงไปก็อ่อนเลยนี่ปกเปียกเลยไก่อ่อนไก่อ่อน นี่แหละที่เขาสบายดีบอกว่าไก่อ่อนคืออะไรนี่แหละไก่อ่อน
เคี้ยวง่าย
อืมเคี้ยวง่ายดูนะกระดูกนี่ลั่นกัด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 เอาฟันเคี้ยวได้เลยนี่ ไก่อ่อนไก่อ่อน อ่อนจนเกือบผมมีเนื้อหมดแล้ว จริงไก่ เออเขาไม่เฮฮาเลยวะ
ทีนี้มันจะติดไหม ติดตรงนี้
ว่าน่ะ
มันมันเป็นง่ามไหม
เอาบอก
มันแทงปาก ต้องตัดง่ามออก
แค่นี้ก็เป็นต้มยำละแล้วก็ปิดฝาไป อยากกินแล้วค่อยไปกิน กินต้องกินคาเตา
สดร้อน
สดร้อน
ๆรับแล้ว
โอ้เสียงฟันยังปากปากอยู่ เดี๋ยวเอานี่ไปลุยดิวะ
ๆฮะ
เนี่ยอยากลุยจ้าง
เขาจะบ่ไล่เจ้านี้มา
ไม่ลุยดิ
เขาไม่อนุญาตไม่คมมันจะเป็นมีดช่างไหมอ่ะ <laughs>
โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันกิน เอาไว้ตอนหิวหิวหิวหวยนะ
เอาแบบ ด่านสุดท้ายเลยนะ
โอ้ มาแต่งหน้าตั้งนาน
ลูกเดียวนี่เต็มครกละ
สลัดฟุตสลัดไอ
สองลูกไป
มันล้นเลยพี่
จะได้เครื่องคุยคุยเอา คิดว่าเขาเนี่ยเทลงเทลงขัน คนเอาเลยนะ
ที่ลง
หม้อประเทศไหนนะพี่โจ๊กอันเนี้ย
น่าจะไทย
ไทยใช่ไหมถ้าทรงนี้ช่วงนั้นช็อต คันว่าช็อตกับว่าพลาด นี่ครับประโยชน์ของด้าม
ของด้ามตรง ล้างเลยเช็ดเลยเด้
ด้ามกระพี้เขาควายนี่แหละครับ เป็นสากก็ได้
กลายเป็น
มีเล่มนี้สากกระเบือยันเรือรบเลยใช่ไหมเนี่ยอืม
เพราะว่า
ไอ้ยะ
ด้ามเราไม่ได้ทำอะไรนะทานแค่น้ำมันมะพร้าว
หน่อยนะน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันขี้มะกอก หมักงอกแงกแงกมือ ขาดเปรี้ยวขาดหวานขาด
ขาดหวานหน่อย
ขาดหวานหน่อย
แล้วก็เค็ม
เค็มด้วยน้ำปลาหรือเค็ม
กลัวเค็มกลัวกลัวปลาร้าเค็ม
ปลาร้าเราปรุงรสมาดีแล้ว ชูรสประมาณสามกิโลเองนะ
ด้านหลังนี้ action บ่อยนะครับ
อืม
ด้านหลังด้านหลัง
พอพอได้ถ่ายก็ถ่ายเห็นกับเขาไม่ต้องเก๊ก
พยายามสร้างอย่างก็ แย่งเสี่ยงซีน
แย่งซีนแย่งซีนแย่งซีน
ได้บอก
ชิมดู ชิมมันละ
ซิมเบิงซิมเบิงพี่ตั้ม
บอกว่าเทใส่ถ้วยกินเลยมาเร็ว
โอเคมา
กินเลยกินกันจริงๆเลยเออเทใส่นั่นกินค่อยคือ ร้อนอย่างไร
โอ้ ได้ใส่มือแรกอันนี้แหละ
มันจะ texture จะเป็นกรุบกรอบ เพราะว่าเราตัด ตัดให้มัน
ยังไงครับเชฟ
ก็
texture กับกรอบ
texture มันจะกรุบกรอบ เพราะว่าเราตัดให้มันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม
อืม
ก็ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ นาชยาว่าไงครับ
ครับผม
มานี่ครับ
ดูตายครับ
เดี๋ยวถ่ายยังเสร็จยัง
น่า
รออยู่
ถ่าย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 
เมื่อไรจะเสร็จ
น่าน่า
ชิมเบิง ไม่มีอะไรมีแค่เกลือกับผงชูรส
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่ตั้ม
ทีนี้เราอยากได้เปรี้ยวแล้วเราก็บีบมะนาวใส่
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวจี๊ด คนหรือต้มไก่เปรี้ยว
ไปไม่เจอสาวๆเลย
นี่
โอ้ตา
ครกมา ครกอยู่ไหนมาเนี่ย อันนี้ทิ้งเลยพี่ทิ้งใส่ถุงดำ ชิมเบิง ไม่มีอะไรมีแค่เกลือกับผงชูรส
อืม
เป็นไงบ้างครับพี่ตั้ม
ทีนี้เราอยากได้เปรี้ยวแล้วเราก็บีบมะนาวใส่
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวจี๊ด คนหรือต้มไก่เปรี้ยว
ไปไม่เจอสาวๆเลย
นี่
โอ้ตา
ครกมา ครกอยู่ไหนมาเนี่ย อันนี้ทิ้งเลยพี่ทิ้งใส่ถุงดำ อืมมักเล่นแล้วหน่อยเดียว
เหนียวไหมลูก เหนียวไหมไก่
เหนียวยังไม่เปื่อย เจ้าเลยเลย
เกือบข้อ
เอาหนึ่งใช่ไหม เมาเลยปวดหัวแล้วเจ้า
หนาว
ไม่ได้ใส่
อ๋อ ที่น้องพี่โจ๊กท้ายแล้วก็หยุดท้ายแล้วก็หยุดทั้งที่
กดหยุดเออกดแล้วหยุดไว้ไง